ครับผม
อ๋อโอเคครับวสองครับ
ครับ
อ่า พูดถึงว่าตัวเลขของพ่อกรเนี่ยผมก็ไม่ได้ตามหลายงวดผมมาลงคลิปตั้งแต่ประมาณ2 งวดที่ผ่านมาเนาะ
อ่าครับครับ
แล้วอีกสองงวดที่ผ่านมาเนี่ยไอ
ครับ
ผมไม่ได้ลงแล้วทีนี้ผมอยากสอบถามคุณพ่อว่าเลข
เอ่อ
ที่ช่วงที่ผมไม่ได้ตามพ่อนี่เข้าไหมผมก็ลืมไป
งวดที่แล้วทำได้เข้าล่างแต่ขึ้นบนเฮ้ยกับทำล่างขึ้นบน71แล้วงวดก่อน90ได้งวดก่อน90เข้าอยู่
อ๋อ โอ
ล่าง้
ก็แสดงว่าเข้าตลอดนี่พ่อ
เออ ครับงวดที่แล้วก็มันได้71แต่ว่าผมทำล่างแล้วมันขึ้นบนอยู่
โอ้
ครับครับผม
เออ
ขึ้นบนแต่งวดนี้ทั้งล่างทั้งบนโอเคครับสูตรสามัคคีกันดีไม่สับสน
อ๋อ
แล้วก็จะให้แนวทางสูตรวิ่งบน3ตัวมาตวง
ครับผมครับ
ให้แนวทางบนแต่ว่าเดี๋ยวมาพารวยมาพาโชคเอาไปออกตอนหลังก็ได้แต่ตอนนี้ผมสรุปล่างบนไปก่อน
ครับผมได
และสูตร้ที่ผมส่งไปในไลน์เดี๋ยวมาพาโชคก็ไปนำออกให้ FC อยากจะ เรียนรู้เรื่องสูตรตัวเลขอะไรก็ ถ้าชอบถูกใจก็โทรมาหาผมก่อนได้
ครับ พอดีตอนนี้ก็อยู่กับทีมงาน
เรียนรู้ได้ วันนี้ก็เอาล่างบนไปก่อน
ครับผม
เอาบนไปก่อนเลยนะบน
บนเลยพ่อ เดี๋ยวไว้แป๊บ
ครับผมวิ่ง6กับ7ครับผมบน
วิ่งอันนี้คือบนนะพ่อนะล่างหรือบนนะ
ครับครับ บนครับบนก่อนฮะบน
บนนะครับ บนนะครับวิ่งวิ่งเหรอครับ
วิ่ง 6 วิ่ง6กับ7นะ ฮัลโหล
ครับผมครับพ่อครับได้แล้วฮะ
วิ่ง6 แล้วก็จับคู่ฮะ
จับคู่ครับจับคู่
6 3 6 สี่คู่สี่คู่แล้วก็3ตัวเนี่ยมันจะมี8คู่ทั้งหมด
โอ้สามตัวแปดคู่นะครับ
2 เฉพาะ2ตัวเนี่ย4คู่
สองตัวสี่คู่ว่ามาครับ
6 3 6 4ครับ
63 64ครับ
7 3 7 4ครับ
73 74ครับ
ครับหลักร้อยมี0มี6มี7
หลักร้อยมีศูนย์มีหกมีเจ็ดนะครับ
ครับ
หมายถึง
ถ้าเป็น 0ก็ถ้าเป็น0ก็063 064
เดี๋ยวนะครับ ร้อยมีตัวไหนบ้างครับหลักร้อยครับ
ครับ หลักร้อยมี0มี3มี0มี6มี7ก็จับคู่ก็ 0 3
มีศูนย์มีหก
0 6 3 0 6 4
มีศูนย์มีหกมีเจ็ดนะครับพ่อครับเดี๋ยวนะฮะ
ครับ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 
จับคู่ครับ
0 6 3
063ครับ
0 6 4ครับ
064พ่อ
073ครับ
073
074ครับ
074
ทีนี้ถ้าจะเบิ้ล663 664
ถ้าจับเบิ้ลนะพ่อนะ
ครับถ้าจะเบิ้ล
663
663 664
664ครับ
แล้วก็773 774
773 774ครับ
774ครับมีท่านี้ครับบนนะฮะ
อ๋อนี่ก็คือชุดบนนะครับ
ชุดบนครับเลขสวยนะงวดนี้แล้วก็ล่างครับล่างวิ่ง9กับ4ครับผม
ล่างวิ่ง9กับ4นะครับ
ครับ
เดี๋ยวกระดาษแป๊บหนึ่งล่างนะครับ
ครับผม
ล่างนะครับเดี๋ยวนะฮะ ล่าง ล่างนะครับ
วิ่ง ครับวิ่ง4แล้ววิ่ง9วิ่ง9กับ4นี่แหละ
ล่างวิ่ง9กับ4นะครับ
ครับผมจับคู่เลยเนาะ
จับคู่เลยครับพ่อครับ
19 39 49
19 39 49ครับ
แล้วก็37 38 39
38 37 39
ครับผม ให้เด่น
เด่นครับ
เด่น19 39 49ครับล่าง
เด่น19นะครับ
19 39 49
19 39 49ตัวเด่นนะครับ
ครับตัวเด่นนะฮะสี่สามหางเนี่ยเด่นสามหางนี่
ครับผมครับในส่วนของ ชุดบนนี่มีตัวเด่นไหมพ่อ
ชุดบนเนี่ยจริงๆมันมีสี่หาง63 64 73 74นะถ้าจะให้ฟันธง
เดี๋ยวนะฮะ
74ครับผม74 ครับ
74 นะพ่อ
ครับ74 73ครับขอสองตัวนี่แหละ
7 โอเคครับ74 73เป็นตัวเด่นเด่นบนนะครับเด่นบนนะพ่อนะ
ครับครับ ครับครับครับผมครับผม
โอเคครับ
แล้วก็หลักร้อยก็ตามนั้นเลยถ้าสมมุติว่าศูนย์มาก็เป็นศูนย์นำหน้าแล้วก็6กับ7ถ้าเบิ้ลก็ตามนี้ที่บอกไป
ครับผมครับ
นะครับ ครับครับ นั่นแหละเลขพก
ใน ส่วนจับคู่3ตัวมีตัวไหนเด่นสุดไหมครับมีตัวไหนเด่นสุดไหมครับ
663กับ774กับ773นี่แหละ สามหาง
663
663 664 773 774เอา4เม็ดนี่เลย
โอ้โหเอา4เม็ดเอาง่ายๆว่าคุณพ่อชอบเบิ้ลงวดนี้
4 เม็ดเลย มีสิทธิ์เบิ้ลนะมีสิทธิ์เบิ้ลนะ
โอ้
มีสิทธิ์เบิ้ลนะ
สาเหตุมาจากอะไรทำไมชอบเลขเบิ้ลพ่อ
เพราะว่าหลักร้อยมันเหลือ0กับ6ทีนี้7เนี่ย ถ้ามันมาเบิ้ลมันก็จะเพราะงวดที่แล้วหวยมันหามแล้วใช่ไหม
ครับ
งวดที่แล้วหวยหามงวดเนี้ยมีติดเบิ้ลถ้าไม่เบิ้ลมันก็จะเป็น พี่น้องแต่พี่น้องผมไม่ได้ใส่ มันจะเป็น673เนี้ย
อ๋อ ครับ
763อย่างเงี้ยแต่ผมไม่ได้ใส่ก็เอาแค่นี้ก็กันก็หลักร้อยก็มี0มี6มี7แล้วก็ให้
อืม
FC ไปพิจารณาเอา
ครับ
พอจะใส่หมดมันก็จะเยอะไปแค่นี้ก็ถือว่าไหลหางแล้วบท
ครับผม
ก็ถือว่าไหลหางแล้วแล้วก็
เอา
ก็น่าจะ วันนี้มั่นใจนะครับ
ครับผมวันนี้มั่นใจมากนะฮะ
มั่นใจ ครับครับพอดีพ่อกรเปลี่ยนเบอร์มาใหม่ด้วยเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่เพราะว่าเน้นโชคลาภโดยตรงเลย
ครับผม อ๋อ ครับผมแต่ในส่วนแต่ในส่วนของ บนกับล่างเนี่ย
ครับ
พ่อมั่นใจพ่อกรมั่นใจชุดบนหรือชุดล่างครับ
งวดนี้ทั้งบนทั้งล่างเลยครับ มั่นใจทั้งคู่เลย
โอ้มั่นใจทั้งบนทั้งล่างนะฮะ
มั่นใจเลยครับงวดนี้พ่อกรบอกว่า FC ต้องได้นะต้องเฮแน่พ่อกรไม่คิดว่างวดนี้ FC ทุกท่านแล้วก็ทีมงานแล้วก็แอดมินเนี่ยไม่น่าจะผิดหวังนะครับเลขนี้
ครับผมครับ
งวดนี้
ครับผม
ทั้งบนทั้งล่างเลยฮะผมมั่นใจเลย
อ๋อครับผม
ครับ
เดี๋ยวยังไงผม
แล้วก็ขอ
เดี๋ยวผมยังไงเดี๋ยวผมจะขอทวนอีกรอบนึงนะครับว่าผมเขียนถูกหรือเปล่าเนาะ
ครับผม ครับ ครับได้ครับได้ครับ
ครับงวดวันที่1ตุลาคม2564นะครับสำหรับชุดวิ่งบนนะครับมี6กับ7ถูกต้องไหมครับพ่อ
ครับ 6กับ7ถูกต้องครับ
ครับผมแล้วก็ มาจับคู่นะครับจับคู่2ตัวก็มีอยู่4ชุด
ครับ
มี63
ครับ
64
ครับ
73
ครับผม
74ครับ
ครับใช่ครับ
ในส่วนของหลักร้อยนะฮะหลักร้อยเนี่ยมั่นใจ067ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง
จับคู่3ตัวบนนะครับ ถ้าสมมุติว่าหวยจะมา
ครับผม
เป่านะหมายถึงว่ามันจะมาเบิ้ลนะ
ครับ
ก็เป็น 663
น่าจะมาเบิ้ล ครับ
664
ครับ
773
ครับ
774ถูกต้องไหมครับ
ครับผมครับผม
ก็ ถ้าสมมติว่าถ้าไม่เบิ้ลนะก็จะเป็น 063
ครับ ครับ
6 064
ครับ
073
ครับผม
074
ครับถูกต้องครับผมถูกต้อง
บนถูกต้องนะครับบนถูกต้องนะครับ
ครับผมถูกต้องครับถูกต้อง
ในส่วนของล่างนะครับล่างเด่นก็คือ6กับ4ถูกต้องนะครับ
ครับผม ล่าง9กับ 4 ครับ
9 กับ 4พูดผิดครับ9กับ4นะฮะ
9กับ4ครับ
ครับ9กับ4มาจับคู่นะครับมาจับคู่ก็คือ 19
ครับ ครับ
39
ครับ
49
ครับ
38
ครับ
37
ครับ
39
ครับผม
แล้วก็มี19เด่นนะครับตัวนี้เด่น
ครับ
เด่นเลย
ครับ ครับ ครับ
19 39
ครับ
49ถูกต้องไหมครับคุณพ่อครับ
ถูกต้องครับเด่นสามหางนี่แหละครับ
โอเคครับคุณพ่อครับขอบคุณมากๆสำหรับแนวทางเนาะ
ครับครับ ครับ ครับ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 
ครับผม ครับขอบคุณคุณพ่อกรมากๆครับผมครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
อ่า อ่าโอเคโอเค
ครับ ครับในส่วนของตัวเลขนะครับตัวเลขของเซียนกรนะครับก็คือเซียนกรระยองนะครับคุณพ่อเซียนกรก็บอกว่าชัดเจนสำหรับงวดนี้มั่นใจทั้งบนและก็ทั้งล่างมีโอกาสมาทั้งบนทั้งล่างแต่ผมไม่ได้ติดตามมา2งวดนะครับเนื่องจากว่า ผมข้าไปถ่ายคลิปอยู่หลายทางหลายบอลหลายหม่องนะครับก็เลยบ่มีโอกาสได้ติดตามพ่อกรเนื่องจากว่าหลายท่านหลายคนก็อยากให้ลงตัวเลขแนวทางเพื่อแบ่งปันว่าสั่นแต่ว่าสำหรับ งวดนี้พ่อกรก็เลยว่าเอา ขอลงอีกแนวว่าสั่นเมื่อพอดีเมื่อนี้ออกไปหาคลิปพลาดเป้าว่าได้คลิปเมื่อนี้ก็เลยกลับมาก็เลยเมื่อคืนฮอดพ่อกรมันต่อไป <laughs> ก็เลยเอาคลิปพ่อกรมาลงนะครับพ่อพี่น้องสำหรับเด็กพ่อกรนะครับก็ตามที่แอดได้สรุปตามนี้นะครับถือพิษเป็นจะว่ากันครับพ่อพี่น้องให้เพื่อเป็นแนวทางกันชื่นชอบจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลตัวเลขไม่มีใครอ้างอิงได้ 100% ว่าจะออก 100% นะครับเอามาเป็นหลักอ้างอิงได้ถูกผิดเป็นเรื่องธรรมดาครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมใช้สติก่อนที่จะลงทุนขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ครับสวัสดีครับ